สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ผู้ข้าพามาเบิ่งผาลายพู้น ผาลายสูงพี่น้อง ผาลายบ้านนาผาง มีเครือแล้วพู้น เครือหรือฮาก สงสัยสิเป็นฮากไม้แหละ บ่แม่นดอกเครือ ฮากไม้เพิ่นนั่นแหละ ตามเบิ่ง ย้อนมาแต่เทิงพุ้นได้ นี่คือเป็นผาลายบ้านนาผางพี่น้อง มีถ้ำอยู่หน้าผาได้ โอ้ สูงตระหง่านเลย ความสูงหน้าผานี่ก็บ่ต่ำแล้ว 20 เมตรหรือกว่าพี่น้อง อาจจะกว่า 20 เมตรหรือ 30 เมตรพู้นแหล้ว มื้อนี้ผู้ข้าได้มาอีกรอบสองได้พี่น้องเอ้ย มาถ่ายทำอันผาลายบ้านนาผาง มาก่อนถ่ายเทิงบ่ได้ ชั้นเทิงสุด ได้พบกับอาจารย์เพิ่น เพิ่นเว้าไทยดอก เพิ่นอยู่ทางเทิงเนาะ โอ้ ถ้ำหน้าผาทางเทิงพู้น คือสิบ่มีไผขึ้นได้ดอก ถ้ำหน้าผาก็หลาย เป็นแต่ถ้ำหน้าผา ขึ้นได้ก็คือสิบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย บิ่งแม่นอยู่ดอก เพิ่นนี่ขึ้นไปอาศัยได้ เพิ่นมีปีกกว่ามันนี่ คนนี่คือสิบ่มีไผกล้าขึ้นเนาะ นี่คือผาลายหน้าผาและทางขึ้นผาลายแหละพี่น้อง ทางขึ้นผาลายบ้านนาผาง มาทางนั้นบ่ได้ถ่ายหม่องนี้ ถ่ายแต่ทางขึ้นแล้วก็ทางเทิง ฟ้าแป้ฝนลม พอเดี๋ยวเมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีโอกาสได้มาใหม่เลยมื้อนี้
เอามาปิดไว้นี่เนาะ
มาใหม่ ฮะ มันจะเป็นถ้ำได้นี่ลุงเอ้ย ถ้ำแต่ว่าของเขาเจ้าอาจจะมีของนะ มีพระ มีของ มีพระมีเจ้านะ เลยเจ้าของเมืองบดเพิ่นสิปิดไว้นะ แล้วคนเห็น มันจะเป็นของสิ่งล่อตาล่อใจของคนมนุษย์ พวกขี้ลักขี้โลภมันนะ มาเห็นอยากได้บ่แล้ว ก็ปิดไว้แล้ว เอาดินปิดไว้ หม่องนี่ก็เป็นทางขึ้นได้ โอ้ ทางเทิงงามเลย อลังการงานสร้างเลยพี่น้อง ผาลายหม่องนี้ก็ได้ ทางเทิงก็เป็นถ้ำเด้พู้น คาดว่าจะเป็นถ้ำเข้าภายในไปแล้ว ทางเทิงไปแล้ว จะขึ้นไปถ่ายก็ไปลุง ย่างขึ้นได้อยู่เทิง เอาขึ้นไปอยู่บ่
ขึ้นบันไดเลย
ขึ้นบันไดบ่ ขึ้นไปชมทิวทัศน์ ทิวทัศน์บันไดติ นี่คือผาลายบ้านนาผางได้พี่น้องเอ้ย มาได้กะเจ้าที่เจ้าทางผู้ข้ามาอีกรอบสองในมื้อนี้ฮะ นั่นมาฝนตกได้พาได้เมือกับลุงก็ได้ หม่องนี้ก็สูงพอสมควรพี่น้อง มาหาก่อนนั่น มาบ่เหิงก็ได้เมือผู้ข้า มาถ่ายทำหม่องนี้ มื้อนี้ได้ถ่ายหน้าผา ได้ถ่ายถ้ำเนาะ ไปหลายหม่องแล้วมื้อนี้ ไปหลายหม่องหลายที่ มื้อเดียวกันนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้มาทางนี้ ถ่ายหน้าผาลายเนาะ พอสิบ่ขึ้นได้ลุงไปชวนขึ้น ขึ้นทางเทิงเพิ่นเว้า ขึ้นก็ขึ้น เขาเจ้าเขียนเว้าห้ามล่าสัตว์ได้ เขาเจ้าเว้าเขียนเว้าห้ามล่าสัตว์ได้นั่นนี่ โอ้ หน้าผา สมัยพุ้นแล้ว เขาเว้าสมัยครูเบิ้ม จารย์เบิ้ม พอได้สร้างนี่เขาเว้า สร้างบันไดนี่ บ้านอ่างเขาตาตื้อ ตาตื้อบ้านอ่าง เขาเจ้าได้มาสร้างอยู่เด้ อันบันไดนี่ ตาตื้อบ้านอ่าง ผัวนางขาวเนาะ หลายคนอยู่ ท่านอ่างมาสร้างสะพานขึ้นผาลายนี่ ตามผู้ข้าได้ฮู้จักได้ รวมทั้งอ้ายผู้ข้าพร้อม ตาสง่า ตาง่าเคยได้มาเฮ็ดได้ เพิ่นเว้านั่นนี่ อันทางขึ้นผาลายนี่ โอ้ เฮ็ดนี่ก็สิแม่น สิใช้เวลานานเติบพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ได้ มันสูง
ด้านนี้ก็อาจจะเป็นทาง
เขาเจ้าเขียนไว้อยู่ได้ผู้
นะครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อน
สุขใดในเล่า เฒ่าไปสั่งบ่เพิ่นเล่า โอ้ย มันไกล เขียนไว้หน้าผาอยู่ อันนี้ก็เป็นหินแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย ลุงผู้ข้าไปทางพุ้นแล้ว ผู้ข้าก็สิย่างซ้อนท้ายเพิ่นไปเบิ่งกันนะ ทางนี้บ่เคยมา ไปนะลุง ทางนี้บ่เคยไปเทื่อ
ไปพุ้น ไปพุ้นละ
เฮ้อ
ขึ้นด้านบน
มันเป็นจั่งใดทางนี้จ้ะ
ไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปส่องๆ ก่อน ไปส่องๆ ก่อนเด้อ โอ้โห มันเป็นแบบนี้เนาะ บ่เคยมาได้ มาก่อนนะ ขึ้นเทิง บาดนี้เลยมาส่องๆ เบิ่งทางนี้ โอ้ ทางนี้ก็เป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง มันเป็นแบบนี้เลยลุงเอ้ย ลุง ลุง ทางนี้ก็เป็นแบบเบิ่งแบบนี้ได้ ลุงบ่ข้าบขึ้นเทิง ผู้ข้าลงมาใต้ได้บาดนี้ โอ้ เป็นแบบนี้เนาะ นั่นใดก็ปิดคลิปรายการพอเท่านี้นะพี่น้อง มันสิหึง